การประเมินตามข้อตกลง Performance Agreement หรือ พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูไม่มีวิทยฐานะ ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ท่านผู้อำนวยการประเสริฐ บุญพัฒน์ ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประธาน กรรมการผู้ประเมิน ท่านผู้อำนวยการบุษบานาคคุด ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการ กรรมการผู้ประเมิน คุณครูคณิษฐา ลุนพัฒน์ คุณครูชำนาญการพิเศษ กรรมการผู้ประเมิน ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประวัติของผู้รับการประเมิน ชื่อนามสกุล นางสาว Angsana Paksa เริ่มปฏิบัติหน้าที่ วันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อายุราชการ ห้า ปี ระดับการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาอังกฤษ สถานศึกษาที่สังกัด โรงเรียนวัดกลางคลองสี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ภาระงานสอน วิชาที่สอน หนึ่ง วิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม จำนวน สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง วิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จำนวน สี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สาม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สี่ ชมรม English Level Up ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ห้า กิจกรรมสวดมนต์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้ดูแลงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้ดูแลงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ครูนักจิตวิทยา จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมซ่อมเสริม กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้าง และ หรือการพัฒนาหลักสูตร มีการจัดทำหลักสูตร กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ผลลัพธ์คือ นักเรียนได้เรียนรู้ตรงตามหลักสูตรสมรรถนะ และตัวชี้วัดที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ได้รับคือ นักเรียนร้อยละเจ็ดสิบ มีความรู้ตามตัวชี้วัดที่ต้องรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ตรงตามหลักสูตรสมรรถนะที่กำหนด หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำโครงสร้างรายวิชา และออกแบบหน่วยเรียนรู้ มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด เพื่อนำไปจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายชั่วโมง ผลลัพธ์คือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ได้เรียนรู้ตามหน่วยการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษที่มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัด นักเรียนร้อยละเจ็ดสิบ มีความรู้ตามหลักสูตรที่ต้องรู้ตามตัวชี้วัด และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่กำหนดไว้ หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ผลลัพธ์ที่ได้ นักเรียนได้เรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่มีคุณภาพ และมีการบันทึกผลหลังการสอนที่สะท้อนให้เห็นถึงกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัด นักเรียนร้อยละหกสิบ ได้เรียนรู้อย่างมีความสุข และมีความรู้ตามตัวชี้วัด ตามหลักสูตรสมรรถนะ และส่งผลให้มีความเข้าใจในเนื้อหาที่คุณครูได้ทำกิจกรรมการสอน หนึ่งจุดสี่ สร้าง และ หรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้ชุดฝึกการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ผลลัพธ์ที่ได้ นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียง โดยชุดฝึกการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ที่มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดคือ นักเรียนร้อยละหกสิบ เกิดทักษะการอ่านออกเสียง โดยชุดฝึกการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ หนึ่งจุดห้า วัด และประเมินผลการเรียนรู้ มีการคิดค้นและพัฒนารูปแบบการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง โดยวัดและประเมินผลการเรียนรู้จากการเข้าร่วมกิจกรรมในชั้นเรียน ผลลัพธ์ที่ได้ นักเรียนทำแบบทดสอบย่อยในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผล โดยใช้เครื่องมือและแบบประเมินตามตัวชี้วัดที่มีประสิทธิภาพและน่าเชื่อถือ มีการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดคือ นักเรียนร้อยละหกสิบ ทำแบบทดสอบย่อยในแต่ละหน่วยการเรียนรู้ ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดไว้ หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ มีการศึกษาข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหา และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ผลลัพธ์ที่ได้ นักเรียนได้รับการแก้ปัญหา โดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน เรื่องการพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียง ตามชุดฝึกการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวชี้วัด นักเรียนร้อยละหกสิบ มีทักษะการอ่านออกเสียง ตามชุดฝึกการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการพัฒนาการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้เหมาะสมกับวัยของนักเรียน ผลลัพธ์ที่ได้ นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศในชั้นเรียน มีความพึงพอใจ และมีส่วนช่วยเหลือในการจัดทำป้ายนิเทศ มุมแสดงผลงานของตนเอง ตัวชี้วัด นักเรียนร้อยละแปดสิบ มีความสนใจ และกระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรม ส่งผลให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้ ส่งผลต่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนให้สูงขึ้น หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการส่งเสริมคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีความรับผิดชอบในการส่งภาระงาน กิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชาภาษาอังกฤษ ผลลัพธ์ที่ได้ นักเรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ตัวชี้วัด นักเรียนร้อยละแปดสิบ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนดไว้ องค์ประกอบที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน และรายวิชา มีการจัดทำข้อมูลในระบบสารสนเทศของนักเรียน และในรายวิชาที่ทำการสอน เอกสารงานประจำชั้น แบบปพต่างๆ ผลลัพธ์ นักเรียนมีระบบข้อมูลสารสนเทศที่สะดวกต่อการใช้งาน และมีประสิทธิภาพ และสามารถนำข้อมูลมาใช้ได้ทันที ตัวชี้วัด นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อย มีข้อมูลในระบบสารสนเทศครบถ้วน ในทุกด้าน เป็นระบบ และรายบุคคล สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ผลลัพธ์ที่ได้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีข้อมูลพื้นฐานเป็นรายบุคคล และช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ จากข้อมูล รายงานการเยี่ยมบ้าน จัดหาทุนการศึกษา นักเรียนยากจน การคัดกรองสุขภาพทางกาย จิตใจ อารมณ์ และสภาวะความบกพร่องต่างๆ ตัวชี้วัด นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อย ได้รับการดูแลเอาใจใส่ ตรงตามความต้องการ รายบุคคล และมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับนักเรียน สองจุดสาม ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ มีการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ผลลัพธ์ที่ได้ นักเรียนได้เรียนรู้ในกิจกรรมที่หลากหลาย ตามโครงการและกิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้กำหนดขึ้นตลอดปีการศึกษา ตัวชี้วัด นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อย ได้รับการพัฒนา มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางวิชาการที่โรงเรียนได้จัดขึ้น ที่เกิดประโยชน์ อย่างมีระบบ และตรวจสอบได้ สามจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ มีการร่วมประชุมผู้ปกครอง ผ่านกลุ่มไลน์ มีการติดตามการเรียนรู้หลายช่องทาง ผลลัพธ์ที่ได้ นักเรียนได้รับความช่วยเหลือจากผู้ปกครอง หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง และมีข้อมูลในระบบสารสนเทศของโรงเรียน ตัวชี้วัด นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้รับการดูแล จัดสรรหาทุนการศึกษา ทำให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และการเรียนของนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น องค์ประกอบที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการพัฒนาตนเองโดยการเข้าอบรม ประชุม สัมมนาตลอดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อนำมาพัฒนาสื่อและการจัดกิจกรรมด้านการเรียนการสอน ผลลัพธ์ที่ได้ นักเรียนได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกิจกรรมที่หลากหลาย เหมาะสมกับความแตกต่างระหว่างบุคคล ทำให้นักเรียนมีพัฒนาการทั้งสี่ด้านสูงขึ้น ตัวชี้วัด นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยวิธีที่หลากหลาย และเหมาะสมกับเนื้อหา ส่งผลให้นักเรียนมีพัฒนาการทั้งสี่ด้านสูงขึ้น สามจุดสอง ส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการเข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มเพื่อพัฒนางานด้านวิชาชีพหรือ พี แอล ซี นำความรู้ที่ได้มาสร้างสื่อและนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหานักเรียน ผลลัพธ์ที่ได้ นักเรียนได้รับการแก้ปัญหาในด้านการเรียนได้เหมาะสม นักเรียนมีผลการเรียนที่ดีขึ้น รวมถึงได้รับการพัฒนาจากสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนที่คุณครูได้จัดทำขึ้น ตัวชี้วัดที่ได้ นักเรียนร้อยละเจ็ดสิบได้รับการแก้ปัญหาเมื่อเกิดปัญหาการเรียนรู้และปัญหาอื่นๆ ที่พบอย่างต่อเนื่อง เป็นระบบมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น และได้รับการพัฒนาแก้ไขปัญหาในด้านการเรียนอย่างต่อเนื่อง สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการสร้างกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน ผลลัพธ์ที่ได้ นักเรียนได้รับการพัฒนาจากสื่อนวัตกรรม การเรียนการสอนที่คุณครูได้พัฒนาขึ้น และนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัด นักเรียนร้อยละเจ็ดสิบมีทักษะด้านการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต และการใช้เทคโนโลยี ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ ในการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมา นักเรียนมักจะอ่านออกเสียงคำศัพท์บางตัวไม่ได้ ทั้งๆที่อยู่ในคำบัญชีพื้นฐานของภาษาอังกฤษ และไม่สามารถนำคำไปสร้างกลุ่มคำหรือประโยคได้ มีปัญหาในการอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษบางคำ จึงส่งผลให้การอ่านและการเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษมีข้อผิดพลาดไปด้วย อีกทั้งปัญหาในการจัดการเรียนรู้ก็คือ นักเรียนไม่มีหนังสือเรียนในเรื่องการอ่านออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จำนวนหนึ่งห้อง จำนวนนักเรียน สามสิบหก คน ได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียง ด้วยชุดฝึกการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ โดยมีคะแนนจากแบบทดสอบผ่านเกณฑ์ร้อยละหกสิบของคะแนนเต็ม คิดเป็นร้อยละหกสิบของจำนวนนักเรียนทั้งหมด และมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยชุดฝึกการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ มีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละแปดสิบ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จำนวนหนึ่งห้อง รวมนักเรียนทั้งหมด สามสิบหก คน มีความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาทักษะการอ่านออกเสียง ด้วยชุดฝึกการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และสามารถนำความรู้ที่ได้ในการเรียนรู้ไปเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน เพื่อใช้ในการตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ ข้าพเจ้าขอสิ้นสุดการนำเสนอผลการปฏิบัติงาน เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาเป็นคณะกรรมการการประเมินในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ